มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นตรงบริเวณถนนงามวงวานนะคะช่วงสะพานข้ามแยกพงเพชรรถจักรยานยนต์ขี่ย้อนสอนขึ้นมาแล้วก็มาเจอกับรถแท็กซี่ที่ขึ้นมาทางตรงทางหลักอะค่ะสุดท้ายประสานงาชนกันเข้าอย่างจังตรงกลางสะพานร่างของคนขี่มอเตอร์ไซค์นั้นกระเด็นไปร่วงอีกฝั่งหนึ่งของถนนเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
อืม ครับ
ตำรวจกับกู้ภัยรีบไปตรวจสอบดูนะคะแล้วก็เร่งเคลียร์พื้นผิวการจราจรแต่ว่าในช่วงที่มีการเคลื่อนย้ายร่างอาจจะต้องปิดถนนบางเลนไปก่อน
ดูสภาพจักรยานยนต์นะครับคุณอารีรัตน์
คือโดนชนหักบิดผิดรูปเลยเพราะว่าคือมันเป็นการชนกันลักษณะชนประสานงาค่ะ
อ๋อ
ทางฝั่งมอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นมาสะพานรถแท็กซี่ก็ขึ้นมาทางสะพานพอดีแล้วชนกันตรงกลางสะพานผู้ตายคือนายรัฐีศิระประจักษ์ชัยเป็นพนักงานของรถไฟฟ้า BTS ค่ะสภาพตอนที่เจอเนี่ยคือมีบาดแผลกะโหลกศีรษะแตกนอนหงายจมกองเลือด ฝั่งตรงข้ามเจอรถจักรยานยนต์ Honda Click ล้มคว่ำพังยับเยินอยู่ในช่องเลนขวานะคะ แล้วถัดมาก็เจอรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองสภาพด้านหน้ารถด้านขวาเนี่ยพังกระจกแตกแล้วก็เจอชิ้นส่วนของรถแตกกระจายเกลื่อนพื้นเลยทางเจ้าหน้าที่ก็เลยถ่ายรูปบันทึกภาพเก็บเป็นหลักฐานไปก่อนสอบถามกับคนขับรถแท็กซี่ค่ะนายอิทธิพลสายแผลงบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผมรับผู้โดยสารผู้หญิงมาก่อนคนหนึ่งจากท่าน้ำนนท์จะไปส่งที่สุขุมวิทพอขับมาทางถนนงามวงวานกำลังจะข้ามแยกพงเพชรโดยการขึ้นสะพานข้ามแยกตอนนั้นผมใช้ความเร็วประมาณ 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็วิ่งมาในเลนขวาสุดอยู่ๆมีมอเตอร์ไซค์ขี่ย้อนสอนขึ้นมาบนสะพานก็เลยชนประสานงากันอย่างเต็มแรงคนขี่มอเตอร์ไซค์ล่างกระเด็นลอยไปตกอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็เสียชีวิตฟังเสียงคนขับแท็กซี่ค่ะ
มอเตอร์ไซค์มาไงเล่า
เนี่ยครับวิ่งมาเนี่ยผมถามว่ามาไงเนี่ย
ย้อนสอนขึ้นสะพานมาเลยใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วตรงนั้นเขาก็ปิดไงฮะ
อ่า
แสดงว่าไม่แน่คุณต้องย้อนมาจาก ถ้าไม่ออกมาจากซอยชินเขต คุณจะมาไง
อืม อ๋อย้อนสอนขึ้นมาเลย
ครับ
เขามาเลนขวาเลยเหรอ
ขวาครับ
ผู้สื่อข่าวเราติดต่อไปยังญาติของผู้เสียชีวิตนะคะดาบตำรวจภูมิสิทธิ์บอกว่าลูกชายของตนน่ะกำลังเรียนอยู่ปีสุดท้ายที่วิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งหนึ่งที่มหาสารคามและเขาก็เข้ามาฝึกงานที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วง ทีนี้เนี่ยก่อนที่จะกลับไปทำเรื่องจบการศึกษาพ่อก็เลยเห็นว่าอ่ะอีกนิดนึงก็เรียนจบแล้วก็เลยให้ทำงานฝึกงานอยู่ที่นี่ก่อนในคืนวันเกิดเหตุตอนนั้นก็ไม่ทราบหรอกว่าลูกน่ะออกไปไหนเพราะว่าเขาไม่ได้โทรมาบอกเพราะว่าอยู่กันคนละจังหวัดพ่อยังอยู่ที่มหาสารคามส่วนลูกมาฝึกงานอยู่ที่ในพื้นที่กรุงเทพแต่ทีนี้ก็ยอมรับเหมือนกันว่าลูกเนี่ยติดนิสัยขับรถเร็วเพราะว่าตอนที่เขาอยู่มหาสารคามน่ะเขาเคยทำงานเป็นอาสากู้ภัยเขาก็เลยมักจะติดนิสัยขับรถเร็ว
ครับ
อืม
ที่ผ่านมาไม่ได้มีลางสังหรณ์เลยว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับลูกชายของตนเสียใจเป็นอย่างมากตอนนี้แม่ของเขาก็ทราบเรื่องแล้วก็เสียใจเช่นเดียวกันที่ต้องมาเสียลูกชายก่อนวัยอันควรลองฟังเสียงจากพ่อค่ะ
ร้อยเวรจากสนทุ่งสองห้องโทรหาเมื่อกี้นี่ครับช็อกเลยครับทำอะไรไม่ถูกเลยครับ
ที่ผ่านมาปกติแล้วเขาขับมอเตอร์ไซค์ออกช่วงกลางคืนแบบนี้อยู่แล้วไหมคะคุณพ่อหรือว่ายังไง
ไม่ครับไม่เคยออกครับอยู่บ้านเองไม่ออกครับ
เขาเป็นคนขับรถเร็วหรือว่าขับรถย้อนศรไหมคะคุณพ่อ
ส่วนมากปกติก็ขับเร็วอยู่นะ เพราะแกแต่ว่าแกเป็นกู้ภัยไงครับถ้าเกิดมีเหตุแกขับรถเร็วนะ
เห็นทางข่าวเขาบอกว่ามีการขับรถย้อนศรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ส่วนเรื่องทางคดีค่ะตำรวจสน.ทุ่งสองห้องบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยสอบปากคำคนขับรถแท็กซี่ไปแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการรอญาติของผู้ตายเนี่ยติดต่อมาให้ปากคำเพิ่มเติมส่วนกรณีที่ว่าทางฝั่งผู้ตายนั้นจะขับขี่รถจักรยานยนต์ย้อนศรขึ้นสะพานตามคำกล่าวอ้างของคนขับรถแท็กซี่ไหมตำรวจบอกว่าอันนี้ยังไม่ยืนยันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวขอรอสอบปากคำพยานเพิ่มอีกหนึ่งปากซึ่งก็คือผู้โดยสารผู้หญิงที่นั่งมาบนรถแท็กซี่เบื้องต้นติดต่อเขาไปแล้วแต่เขาบอกว่ายังไม่สะดวกเข้าให้ปากคำตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอรวบรวมพยานหลักฐานอย่างอื่นรวมถึงสอบพยานเพิ่มเติมด้วยแล้วค่อยแจ้งข้อหากับคนขับรถแท็กซี่และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะส่วนสภาพรถแท็กซี่ก็พังเสียหายเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
กระจกแตกชิ้นส่วนอะไหล่ด้านหน้าหลุดออกมา